สวัสดีค่ะ แม่สมศรีค่ะ เลิกงานแล้วพี่น้องค่ะ เหมือนเดิมค่ะ กลับบ้านกันค่ะ แต่ว่าก่อนกลับบ้านวันนี้แม่สมศรีจะไปที่ช็อปนะคะ วันนี้เลิกงานแบบเป็นอะไรที่แบบว่าโล่งใจมาก เพราะ <laughs> หลุดพ้นแล้ว วันนี้เราหลุดพ้นแล้วสำหรับวันนี้ พรุ่งนี้เราถึงมาสู้กันใหม่ วันนี้หลุดพ้นแล้ว ทำงานเสร็จแล้วค่ะ เลิกงานเที่ยงครึ่ง สามถึงสี่ ชั่วโมงในวันหนึ่ง พาร์ทไทม์นะคะ ทำเยอะได้เยอะ ทำน้อยก็ได้เหมือนกันค่ะ แม่สมศรีใส่เสื้อกันฝนนะคะ เพราะเมื่อเช้าออกมา ฝนตก ก็เลยไม่อยากให้ ไม่อยากให้เสื้อเราเปียก แต่ว่าใส่เสื้อกันฝนดีที่วันนี้ไม่มีฝนแต่ลมแรงมาก ไปค่ะ กลับบ้านกัน ลมแรงมาก อังกฤษเจอลมพายุ ดีที่ไม่มีฝนแต่ลมแรง ขออนุญาตนะคะ อ่า ไปค่ะ คือเราจะตกใจเวลาเราออกตัว แม่สมศรีจะตกใจตลอดเวลาเราออกตัว เรารู้สึกว่ารถเราไม่เหมือนเดิมทุกครั้งเวลาออกตัว วันนี้จะไปซื้อของยังนึกไม่ออกเลยนะคะ ว่าจะกินเมนูอะไร เมนูอยู่ในหัวนี่เยอะมาก คือหิวมากนะคะ แต่ว่า ไปดูกันว่าไปถึงช็อปแล้วจะได้อะไรที่คิดไว้ก็คืออยากกินต้มเส้น ต้มเส้นของขอนแก่นค่ะเพื่อนๆค่ะ คือเขาจะมีตีนไก่ด้วย แต่ว่าแม่สมศรีไม่มีตีนไก่จะใช้เนื้ออกไก่ ตับไก่ หรือว่าปีกไก่ ต้มเคี่ยวให้เข้ากัน และเราก็จะใส่วุ้นเส้นค่ะ ที่ขอนแก่นโจ๊กจับ ต้มเส้นเป็นอะไรที่แบบว่า popular มาก เป็นอะไรที่แบบว่า ใครไปอยู่ขอนแก่นต้องได้กินค่ะ เป็นเมนูขึ้นชื่อมากสำหรับขอนแก่นต้มเส้น เสิร์ฟคู่กับตีนไก่ หรือว่าตับไก่โรยหน้าด้วยหอมผักชี เติมความเผ็ด ตามที่เราต้องการ เลิกงานแล้วก็สรรหาแต่เรื่องกินเพราะว่า ทำงานหิวมาก หิวจนตาลาย แต่ก็ ยังไม่รู้ว่า จะมีไหม จะมีตับไก่ไหม แม่สมศรีคิดไว้สำหรับวันนี้นะคะ ก็คือ ต้มเส้นค่ะ จะไปดูว่าเขามีวุ้นเส้นขายหรือเปล่า ปกติเขามีวุ้นเส้นขายนะคะ แต่วุ้นเส้นยี่ห้อที่ชอบกิน เขาไม่เอามาขาย เขาจะเอายี่ห้อที่มาจากจีนมาขายนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ใช้ทดแทนกันได้เหมือนกัน ลดความอยากได้ ทดแทนกันได้ อ่า เราจะไปเอาอะไรแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามเมนูไม่ได้นะคะ เพราะว่า แพงค่ะ อะไรที่ทดแทนกันได้ แซ่บเหมือนกัน อร่อยเหมือนกัน เราก็ใช้ทดแทนกันได้ค่ะ อ่า ขออนุญาตนะคะว่าพอดีขับรถไปแม่สมศรีก็จะต้องแบบวอกแวกนิดนึง ก็คือดูหน้าดูหลังกระจกข้าง กระจกหน้ากระจกหลังคือเป็นแบบนี้นะคะ ที่นี่ตอนที่ขับรถ ตอนที่ขับรถใหม่ๆนี่ มองดูแต่กระจกไม่มองทางนะคะ อังกฤษก็ ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ หน้าหนาวเต็มตัว เราก็จะงงใส่เกียร์ผิดนะคะ มัวแต่พูดใส่เกียร์ผิด หน้าหนาวเต็มตัวอากาศอึมครึม วันนี้มีแดดนิดหน่อยแต่ ลมแรงมาก ลมแรงต้องใส่เสื้อแขนยาว หนาวหนาว แม่สมศรีออกมาข้างนอกนี่รู้สึกว่าจะ เป็นหวัดตลอดเลยนะคะ คือถ้าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ ร่างกายเราสูญเสียอ่าสมดุลเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็จะทำให้เราแบบ อย่างนี้ก็ว่ากันไป เราต้องดูแลตัวเอง ใส่ใจ ใส่ใจร่างกายเรานะคะ เขาเราใช้เขาสมบัติสมบัน ตอนนี้ก็จะลง ถนนนี้ก็ถนนที่แม่สมศรีขับผ่านทุกเช้าทุกเย็นเวลากลับบ้าน แต่ว่า วันนี้จะไม่ได้เลี้ยวเข้าไปใน ลอดอุโมงค์ เพราะว่าจะไปช้อปปิ้งก่อนนะคะ รถก็วิ่งกันทั้งวันทั้งคืน ไม่ได้แบบ ไม่เคยหลับไหลเลย ถนนเส้นนี้ก็คืออ่าเข้าสู่เมืองแมนเชสเตอร์นะคะเพื่อนขาตรงไปเมืองแมนเชสเตอร์เลยค่ะ แต่ว่ารถติดมาก เวลาขับรถเข้าเมืองแต่ละทีต้องวางแผนดีๆ ต้องรู้ว่าเส้นทางไหนเป็นเส้นทางลัดลัดเลาะไป เพราะว่า บางทีถนนหลักเขาปิดถนนก็มี เขาซ่อมแซมก็มี สร้างเป็นปีก็ไม่เสร็จก็มี อ่าเราก็ต้องรู้ว่า เข้าไปเส้นทางไหน เวลาไปกับพ่อใหญ่แม่สมศรีก็ชื่นใจ แต่ถ้าให้ไปเอง แม่สมศรีจะ รู้แค่ทางเส้นหลักที่ไปนะคะ จะไม่แบบว่ารู้ทางลัดทางอะไร เพราะว่า ขับรถเข้าเมืองบางที ถนนที่เราใช้ประจำตอนนี้เขาเปลี่ยนเส้นทาง เพราะว่าอ่าพ่อใหญ่แม่สมศรีเคยถูก อ่ามีใบอ่า มีใบสั่งส่งมาที่บ้านบอกว่าคุณขับรถใน ช่องทางที่เขาไม่ให้ขับก็คือช่องทางของโดยสาร เอาพ่อใหญ่ก็เลยโทรไปแย้งเขาว่าฉันก็ขับทางนี้ประจำ ทำไมวันนี้ถึงขับไม่ได้ พ่อใหญ่แกก็มีเหตุผลของแกเขาก็เลยบอกว่าโอเค <laughs> รอบนี้เป็นรอบแรก เพราะว่าเขาเพิ่งเปลี่ยนเส้นทางจากที่ช่องทางประจำเขาให้ขับแต่เขาเปลี่ยนเป็น ช่องทางของรถโดยสารพ่อใหญ่ก็แย้งเขานะว่าประจำฉันมาได้ฉันขับได้เขาก็เลยบอกว่าเป็นความผิดครั้งแรก <laughs> เขาให้อภัยเราไม่ต้องเสียค่าปรับแต่ถ้ามีครั้งต่อไป <laughs> พ่อใหญ่จะโดน พ่อใหญ่แกก็จำนะคะว่า เส้นทางนี้ห้ามไปนะห้ามไปโดยเด็ดขาดทางที่เรากลับประจำจากในเมืองเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ไปแล้ว พ่อใหญ่ก็บอกแม่สมศรีนะคะ แม่สมศรีก็จำไว้แต่เวลาเข้าเมืองแม่สมศรีก็จะไปกับพ่อใหญ่ตลอด คือเรายังกล้ากลัวๆการที่เราเข้าเมืองคนเดียว อ่าแม่สมศรีก็จะชินอยู่แต่กับทางที่ไปทำงานกลับบ้านแล้วก็ช็อปใกล้ๆ เท่านี้คือไม่ไม่ออกนอกเส้นทางถ้าออกนอกเส้นทางคือหลงทันทีนะคะเพื่อนๆค่ะ หลงทันทีค่ะ หาทางกลับบ้านไม่เจอก็งมอ่า งมงมงมกันไปนะคะ ตอนนี้กำลังจะถึงที่ช้อปปิ้ง ผ่านสถานีตำรวจที่อยู่ข้างนี้ ที่นี่เขาไม่มีตำรวจมายืนโบก มายืนโบกตามสี่แยก เพราะว่าอ่าทุกคนรักษากฎจราจรทุกคนมีกฎมีระเบียบ ก็ว่ากันไป เป็นอะไรที่แบบว่าแตกต่างกันมาก เมืองไทยสู้ไม่ได้ เอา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 จะเลี้ยวหรือไม่เลี้ยว งงมาก เหมือนจะมาเบียดเรานะคะ อืมฉันมาถูกช่องทางนะ มาเบียดเราแบบนี้ไม่ได้เรามาถูกช่องทาง เราจะไม่ให้ นี่เรามาถึงช็อปกันแล้วนะคะพี่น้องค่ะ แม่สมศรี เลิกงานเสร็จแล้วเรามาที่ช็อปกัน รถตามหลังเรามาขอเลี้ยวแบบ เราจะมาลุ้นกันเราจอดรถโดยที่ สองฝั่งเราไม่มี ไม่มีรถจอด ทุกครั้งเลยแม่สมศรีก็คือจะจอดรถห่างไกลจาก ห่างไกลจากคนมาก เพราะว่าเรากลัวเขา มา มาขูดรถเรา เวลาเขาเปิดประตูมาขูดรถเรา แต่เวลาเราไปช้อปปิ้งกลับมา เราก็จะเจอ สองฝั่งซ้ายขวามีรถมาจอด แพ็คคู่ คือที่จอดมีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะ ที่จอดมีตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เขาทำไมจะต้องมาจอดชิดเราใช่ไหมคะเพื่อนๆ ใครเป็นบ้าง ทนไม่ไหว นี่กำลังจะไปช้อปปิ้งแล้ว ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มาเป็นกำลังใจให้แม่สมศรีนะคะ ยัง ยังคิดอยู่ว่าเมนูวันนี้จะได้กินไหม ขออนุญาตเอากระเป๋าเงิน นู่นนี่นั่น เตรียมของ วันนี้เพื่อนที่ทำงานให้อ่า เขาซื้อไก่มากินอาหารกลางวัน เขาเขาให้ไก่กับสลัดแม่สมศรีมา แม่สมศรีก็แพ็คอย่างดี อ่า ไก่หนึ่งชิ้น คือเขารู้ว่าแม่สมศรีชอบกินสลัด เวลาเขาซื้อมาเขาก็จะมาแบ่งเราแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เป็นอ่าน้ำใจกับเพื่อนร่วมงาน แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ทำแบบนี้กับเรา เราต้องรักษารักษาน้ำใจเขาไว้ คนไหนที่เขาดีกับเรา จริงไหมคะเพื่อนๆคะ ไปแล้วค่ะ ขออนุญาตจะไปช้อปปิ้งด้วยกัน นี่แหละค่ะชีวิตของแม่สมศรีหลังเลิกงาน มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้าง ก็ ชมเหมือนเดิมนะคะเพื่อนๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ